โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Figment กันอีกแล้ว จากครั้งที่แล้วที่ดัสตี้ขับหนังสือมาชนตรงนี้นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 3 เราไปลุยกันเลยดีกว่า Conscious Mind ครับ มันคือ ไงวะ สามัญสำนึกอะจุดที่เป็นสติของ เราครับ
Oh, you two, the heroes in this travesty of a story, so insisting on ending your irrelevant existence. You will lose face and all your keys, all purpose time shows no remorse. Soon all that you have left is grief over things that once was yours, and you will
ปล่อยมันร้องเพลงนี้เลย ไม่ได้ ไปแล้วครับผม
lose everything. You will lose everything.
บอกว่าเราจะเสียทุกอย่างเหรอ ทำไมล่ะ โอเคครับผม เราต้องขนเจ้าเต่ามานี่ก่อน ผมว่ามันมีกลิ่นดราม่าโผล่มาแล้วอ่ะ ตั้งแต่ตอนต้นที่รถชนแล้วอ่ะ ผมว่ามันมีกลิ่นไม่ค่อยดีแล้วล่ะ แต่ยังไงเราเป็นดัสตี้ครับ เราต้องพาไปให้ถึงจุดสุดท้ายครับ เราต้องมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ เจ้าเต่าชนเข้า ชนไป เอาไปไม่ได้แล้วอ่ะ งั้นหลบครับเจ้าเต่า งั้นหลบไป เดี๋ยวฉันจัดการเอง อ๋อ หนังสือลงมารับเจ้าเต่าต่อ เดี๋ยวนะ โอเค
Certainly not.
ไป ส่งเจ้าเต่ากลับไปครับผม ไปขึ้นหนังสือเจ้าเต่า เนี่ย การเล่น Between ด่านสุดท้ายก็เป็นฝนอย่างเงี้ย แล้วมาเกมนี้มีฝนอย่างนี้อีกอะ ระแวงมากๆเลยเนี่ย อ้าว โอ้ พลังชาร์จไม่พอครับ เดี๋ยวต้องถอย ต้องถอย กลับมาก่อนให้มันมีเวลาชาร์จ มีเวลาชาร์จ นี่ไง แค่หนึ่งที เรียบร้อย ไปครับผม ไปสิ เอาไม่ไปเหรอ ไม่ไปก็หลบครับผม เวลาผมจะต้องขึ้นไปแล้ว ต้องมีอะไรแน่ๆ ที่ว่างๆขนาดนี้
The celebrations are just getting started.
มา งานเลี้ยงเพิ่งเริ่มงั้นเหรอ ทำนองนี้มาอีกแล้ว
Throw up your hands in sadness and lose yourself in the madness.
เดี๋ยวนะ กล้อง ปรากฏมันมา วิ่งไปสิวิ่งไปสินี่ โอ้โหเพลงมันเพราะนะ <laughs> ไปขึ้นไปเจ้าเต่า เฮ้ยนี่แบตเตอรี่สีม่วง ต้องเอาไปตรงไหนสักแห่งเดี๋ยว มันมีที่ให้เจ้าเต่าเข้าตั้ง 2-3 ที่อ่ะเดี๋ยวนะ นี่ไงใส่สิครับแบตเตอรี่สีม่วง ผมว่าต้องเอาเจ้าเต่ากลับมาป่ะ เดี๋ยวไม่ได้เอากลับมาไม่ได้นะลืมไป เพราะตรงนี้มันเป็นเขตเล็กๆเจ้าเต่าวิ่งต้องวิ่ง2เลน เฮ้ยมันมีคลื่น โอ้ วิ่งไปเลยเจ้าเต่า มันมีคลื่นมาด้วยครับผม อันตรายนะเนี่ย เจ้าเต่าวิ่งไปละเฮ้ยเดี๋ยวมีคลื่นมาป่ะมีคลื่นมาป่ะเราหลบหลังแผ่นไม้ก่อน โอเค เฮ้ยคลื่นมาคลื่นมาอุ้ยมีแผ่นไม้ช่วยกั้นไว้ครับผม เอาคลื่นยาวมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ จะต้องให้เจ้าเต่าไปทางนี้แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้แล้วก็พังตรงนี้ครับผม นี่ไง พังไป โอเค ต้องเอาเจ้าเต่ากลับไปข้างบนก่อนครับ ขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม ขึ้นมาก็ไปสิครับแหม ยังไงที่เตะน้ำอ่ะ เตะเพื่อให้ยกอันนั้นขึ้น เพื่ออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันครับผมจังหวะนี้เอาเจ้าเต่าไปฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน ไปเลยเจ้าเต่า เดี๋ยวคลื่นมันมาแน่เลยตอนนี้รู้สึกได้นี่ไง เรียกว่ารู้ทันรู้ทัน เอาเจ้าเต่าลงไปตรงนี้ก่อนไป อ๋อ ขึ้นมาเพื่อให้เป็นแท่นให้เจ้าเต่าวิ่งมาพอดีครับผม เดี๋ยวทันไหมทันเดี๋ยวรอคลื่นไปก่อนแล้วกันนะ คลื่นยังไม่มาเอ้ยมาแล้วโอ้ยมาแล้วหลบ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 หลังเต่า นี่ถล่มพอดี วิ่งไปเลยเจ้าเต่า ฉันจะขึ้นไปข้างบนแล้ว ไหน เต้นอยู่ข้างบนเหรอ ชาร์จดาบได้ไหมชาร์จดาบชาร์จดาบชาร์จดาบ เอาแม่หัวเราะหัวเราะ เฮ้ยเอาหนี เฮ้ยเดี๋ยว
You got him!
But he escaped. Big surprise.
แม่
Come on, big guy. You were born for this. And look, we can still get him!
<laughs> เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ นะดัสตี้ ไปจัดการมันกันแต่ว่าทุกคนครับ ถ้าเกิดทุกคนยังสังเกตเห็นนะ ผมเพิ่งสังเกตเห็นเลยเนี่ย ตรงนี้คือรถยนต์ และความทรงจำของเราเป็นความทรงจำของคุณพ่อ นี่มันจะถึงจุดจบจริงๆแล้วเนี่ยมีกระเป๋าตังค์ของคุณภรรยาด้วย นี่คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแน่นอนเลยผมว่าอ้าวเฮ้ยมันเดินทางไปต่อ นี่ไงไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดง โอ้ น่าจะไปต่อได้แล้ว อ่ะ เอาละลุยกันต่อ มีที่เติมเลือดก่อนด้วยเว้ยสงสัยจะเจอ boss fight ไปครับเราเติมเลือดก่อนนิดนึงแต่เลือดเราก็เต็มอยู่นะ เรามาเติมหน่อยแล้วกัน <laughs> เผื่อไว้ก่อน ตรงนี้มันเหมือนที่กองอากาศปะ
There he is!
นั่นมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
The summer turns to winter.
The summer turns to winter ครับผม
The days turn into years.
เฮ้ย อ๋อมันเปิดงี้
Your youthful face will wither.
โอเค โอเค
Your smile will turn into tears, and you will lose everything. You will lose everything.
You will lose everything เลยเหรอ โอเค ต้องเอาแบตเตอรี่สีเขียวไปใส่ตรงนู้นครับ เอาจริงเกมนี้ผมว่าเพลงมันเพราะนะ เพลงเพราะเลยล่ะ แบตเตอรี่สีเขียวใส่เอาใส่ไม่ได้เหรอยังไม่ถึง อ๋อ โอเค ใส่ปุ๊บ ถนนกลับ มา
We keep losing him. What's the point?
ทำไมมันหนีไปได้เรื่อยเลยวะ โอเค เอาเลือดก่อน เนี่ยไฟสัญญาณไฟที่เราเห็นเป็นไฟเหลืองอะ อุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เกิดขึ้นแน่ๆล่ะ งานเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยว เราเอาสีเขียวมาได้ไหมแบตเตอรี่สีเขียวเอามาไม่ได้ครับผม ทำไงล่ะทีเนี้ย อ๋อ ต้องเตะเจ้านี่ แล้วมันไปขึ้นทางนู้นต่อ เตะทางนี้เพื่อขึ้นมาตรงนี้ก่อน ต้องเอาสีเหลืองก่อนแล้วกันเนาะเอาสีส้มก่อนแล้วกันเนาะ เนี่ย ที่กองอากาศแล้ว boss fight
Come now! Give in! Let's party!
เอามาเลย มาปาร์ตี้กัน เฮ้ย มันจะกระจายออก นี่ไง อ๋อ เราต้องหยุด หยุดให้ได้ ปึ๊บ วิ่ง โอเค เราเข้ามาได้แล้วครับผม เก็บแบตเตอรี่สีส้มมาครับผม ระวังถนนลื่นมีการก่อสร้างเนี่ยป้ายเตือนแจ้งเตือนเต็มเลย เดี๋ยวเราต้องรีบเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนเส้นทางกลับมาเหมือนเดิมครับ ผมมันยิงไว้เรื่อยเลยอ่ะที่กองอากาศชัด คือหลบพ้นไหมไม่พ้นอีกนิดเดียวเอง เดี๋ยวนะมันยังไม่ขึ้นมาให้ผมเลยอ่ะ โอ้ยโดนแน่ว่าแล้วเชียว วิ่งหลบวิ่งหลบโอเคปุ่มมาแล้ว หยุดปุ่ม แล้วรีบลงครับผม ได้ไหม เฮ้ยลงไม่ได้เหรอได้ โอเคใส่แบตเตอรี่สีส้มก่อน แล้วก็เตะให้นี่มันไปอีกฝั่งครับผม แล้วเราก็รีบวิ่งขึ้นไปบนแผ่นดิสเหมือนเดิม โอ้โห ต้องรอให้มันกลับขึ้นมาก่อนอ่ะ ไม่ได้หรือเปล่าอุ้ยโดนเลือดลดเยอะเลย เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าไฟได้ไหมเฮ้ยโอ้โหวิ่งยากมากวิ่งยากมากต้องตีลังกาไป ลงได้ไหมลงไม่ได้อ่ะ โอ้ยผมพลาด เฮ้ยยอมเจ็บไปนิดนึงเพื่อให้มันมีถนนโผล่ขึ้นมา ไปครับผมไปครับโอ้ยเดี๋ยวเลยโอเค ตรงนี้มาเอาแบตเตอรี่สีเขียวแล้วก็เติมเลือด สวยงามครับผม เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด สีส้มกับสีเขียวซะด้วย เหมือนสัญญาณไฟจราจรเลย เอาล่ะต่อไปก็คือเปิดประตูตรงกลางครับผม ไม่ตีลังกาหลบโอเค อึ๊บอึ๊บหลบได้เฮ้ยขึ้นมาสิเฮ้ย โอ้ไม่ขึ้นมาสักทีเราก็ลำบากนะเนี่ย เราก็ต้องมาลุ้นครับผมว่าจะเป็นยังไงต่ออ้ายลื่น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 โอ้ย ชึบตีลังกาเพื่อเหยียบแล้วก็วิ่งไปใส่ครับแบตเตอรี่สีเขียวอันเดียวที่เหลืออยู่ เข้าไม่ได้ทำไมอ่ะ โอ้ โห ใส่ครับผมแบตเตอรี่สีเขียว เกิดอะไรขึ้น ขนมตรงนี้โผล่ขึ้นมา เราต้องกลับไปลุยอีกรอบนึงครับผม เลือดจะหมดแล้วด้วย แต่ไม่ยอมครับไม่ยอมไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้อยู่แล้วเฮ้ยโอ้โหต้องตีลังกาหลบสองรอบไม่พ้น รอประตูมันขึ้นมาครับ เดี๋ยว เฮ้ยมันโดนหมุนมา โอ้มันจะโดนในพวกตัวมันหมุนหมุนมาเนี่ยเฮ้ยต้องรีบตีลังกาไปเหยียบปึ๊บเรียบร้อย เอาแล้วครับผมขึ้นครับเรียบร้อยครับผม ขึ้นมาข้างบนเพื่อจัดการมันได้แล้วครับผม
Ah! You'll never get rid of me!
โอ้ยตามฉันไม่ทันหรอกกันเหรอเฮ้ยโอ้โหนี่มัน เมื่อกี้เราเจอหน้ารถตรงนี้เราเจอกระจกรถที่แตกออก มันโดดหนีไปอีก
Maybe he's right, Piper.
แล้ว
And if we ever get him, another nightmare will show up. Or the mind will forget all about me again. It's useless. Nothing ever changes.
That's not true. You did!
ดัสตี้เริ่มรู้สึกว่าพอตัวเองไม่อยู่อ่ะถ้าเรากำจัดฝันร้ายตัวนี้ไปอะครับฝันร้ายตัวอื่นก็จะกลับมาอีกอยู่ดีรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีค่าอะไรแต่ ไพเปอร์บอกว่าไม่ดัสตี้แหละทำได้อยู่แล้วดัสตี้คอยช่วยจิตใจไว้ได้อยู่แล้วครับ แต่เราสังเกตนี่ก่อนครับ แว่นตากับหมวก มันชัดมากเลยอ่ะ <laughs> โอ้ย น่าจะทะลุออกมาข้างนอกเลยอ่ะ โอ้ย เอาละครับก็สำหรับ Figment EP 13 นี้ผมก็ขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่อยากรู้ต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับดัสตี้กับเจ้าของร่างกายและจิตใจอันนี้ก็ติดตามกันได้ใน part หน้าเลยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย